รถกระบะขนเงินขนทองนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ดี หรือนำไปขนของก็ได้ นี่เลยนะคะ Toyota REVO คันนี้มีคอกเหล็กอย่างดีให้ด้วยค่ะ เป็นเจ้า Toyota REVO Smart Cab สองจุดสี่ Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่าคันนี้ใช้งานน้อยมากๆค่ะ วันนี้เราจัดให้ สำหรับ Toyota REVO รุ่นนี้นะคะ เขาเรียกว่ารุ่นหน้าหมูป่านั่นเองค่ะ เป็นรุ่นโฉมเดียวกับป้ายแดงเลย แต่บอกเลยว่าวันนี้เราจัดราคาลดไปกว่า สองแสน บาท เดี๋ยวเราไปชมดีไซน์ด้านหน้ากันเลยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านหน้านะคะ นี่เลยหล่อมากๆนะคะ รุ่นนี้มีกระจังหน้าตัดด้วยโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ และดวงตาไฟของเขานะคะ ให้มาเป็นขนาดใหญ่บอกเลยว่าส่องสว่างมากๆค่ะสำหรับ REVO คันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำสีของเขาสวยงามมากๆค่ะ ได้เป็นสีเดิมบางทั้งคันเลยค่ะ รถคันนี้เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเบาะของเขาค่ะ ใหม่มากๆเลยใช้งานน้อยเลยทีเดียวค่ะ ไปไปชมออปชันกันเลยค่ะ นี่เลยสำหรับพวงมาลัยของเขานะคะ ได้แบบ multifunction มีเชื่อมต่อบลูทูธให้ด้วยนะคะ และหน้าจอของเขาใหญ่ๆแบบนี้ ได้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสแล้วด้วยค่ะสำหรับคอนโซลเกียร์นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ วัยรุ่นชอบมากๆเลยนะคะ เขายังให้ปุ่ม Econ Mode Power Mode ให้ด้วยค่ะ และเราชอบมากๆตรงนี้นะคะ โอ้โห เขามีตู้เย็นให้ด้วยค่ะ เป็นกล่อง cool box นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความเดิมๆกันเลยค่ะสำหรับน็อตซอกประตูของเขานะคะ ไม่มีรอยแกะขยับเลยค่ะ เดิมๆจากโรงงาน เดี๋ยวเราไปชมดีไซน์ด้านท้ายกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับด้านท้ายของเขานะคะ โอ้โห ให้คอกเหล็กมาอย่างดีสูงมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะขนผักขนของต่างๆนะคะ ได้เยอะมากมายเลยค่ะสำหรับล้อของเขานะคะ ให้มาเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ได้เป็นยาง Bridgestone เดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่องกันเลยค่ะ โอ้โห คันนี้นะคะ ได้เป็นรถกระบะแต่เขาให้โช้คอัพคู่หน้าฝากระโปรงมาแล้วค่ะ เปิดง่ายเบามากๆ ปกตินะคะพอยกกว่าจะขึ้นเนี่ยยากมากๆเลย แต่คันนี้เขาอำนวยความสะดวกสบายให้แน่นอนค่ะสำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ สวยสะอาดมากๆเลยค่ะ คิว ซี ต่างๆอยู่ครบ คานด้านหน้าเดิมๆจากโรงงาน มีริ้วรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะสำหรับด้านบนฝากระโปรงนี้นะคะ นี่เลยสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงาม และฉนวนกันความร้อนคันนี้นะคะ สมบูรณ์มากๆค่ะ ใช้งานน้อย ไม่มีวิ่งหนักฝุ่นดินแดนแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถกระบะไว้ขนเงินขนทอง บอกเลยว่าต่อยอดกิจการได้เป็นกอบเป็นกำแน่นอนค่ะ Toyota REVO สองจุดสี่ Z Edition เอ็น ที ปี สอง พันยี่สิบสอง ไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองค่ะ และคันนี้ได้เป็นสีดำสวยมากๆเลย วันนี้เรามาจัดโปรราคาพิเศษให้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ปกติราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลยค่ะ แต่วันนี้ใครชมคลิปนี้รับไปเลยราคาพิเศษเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และแถมยังได้คอกแบบนี้ไปใช้งานด้วยค่ะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ สามารถซื้อขายผ่านทางออนไลน์กับ และอย่าลืมนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ทาง ที อาร์ คาร์ ออกรถเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจแล้วสามารถติดต่อทาง ที อาร์ คาร์ ได้ทุกช่องทางตามด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันก่อน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย